สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Huawei Ascend P หก นะครับผมสำหรับตัว Ascend P หก ตัวนี้นี่ก็เป็น smartphone ที่บางที่สุดที่มีวางจำหน่ายในบ้านเราในตอนนี้นะครับแต่ก่อนที่เราไปดูตัวเครื่องครับมาดูที่กล่องกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่าตัวนี้ก็เป็นดีไซน์กล่องแบบลิ้นชักครับแล้วก็เหมือนกับเป็นสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะครับคือเหมือนกับกล่องเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีริบบิ้นตรงนี้ครับทำเป็นที่ดึงออกมานะครับแล้วก็ดึงกล่องออกมาได้ ภายในกล่องครับนอกจากตัว Ascend P หก แล้วก็จะมี กล่องอุปกรณ์อยู่ข้างใน สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหูฟัง นะครับเป็นหูฟังของทาง Huawei เอง แล้วก็มี อะแดปเตอร์และสาย Micro ยู เอส บี นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟ หนึ่ง แอมป์นะครับแล้วก็มีสาย Micro ยู เอส บี แล้วก็กล่องสุดท้ายนี่เป็นกล่องพวกคู่มือ ต่างๆแล้วก็ในนี้จะมี ซิลิโคนเคสแถมมาด้วยนะครับนี่ เอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับกับตัว Ascend P หก สำหรับตัวเครื่องของ Ascend P หก นะครับก็มีหน้าจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นกล้องหน้าครับความละเอียดที่ ห้า ล้าน ลำโพงสนทนาส่วนช่องตรงนี้ครับเป็นช่องของตัว proximity sensor แล้วก็ light sensor ครับส่วนไมโครโฟนครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้ ส่วนด้านซ้ายนะครับ บอดี้ด้านข้างจะเห็นว่ามันบางครับ หกจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับดีไซน์ด้านข้างนี่พูดตรงครับเหมือนกับ iPhone เลยครับส่วนของโครงสร้างเนี่ยคล้ายกันแล้วก็เป็นโลหะด้วยนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องเก็บ ตัวเข็มจิ้มถาดซิม นะครับซึ่งตรงนี้ก็ในรูนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ หูฟัง สามจุดห้า ด้วยพูดง่ายๆก็คือเอาไอ้เข็มถาดซิมเนี่ยดีไซน์ออกมาให้เก็บในช่องหูฟังได้ด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับ จะมีถาดอยู่สองถาดด้วยกันนะครับถาดด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยคือถาดของซิมการ์ดเป็นไมโครซิมนะครับส่วนนี้ก็เป็นถาดของ micro เอส ดี นี่เป็นปุ่มปรับเสียงครับ แล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดเครื่อง คราวนี้ครับเดี๋ยวมาลองจิ้มถาดออกมาดูกันก่อนนะครับ อ่าอันนี้ครับอันนี้คือถาดซิม นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นถาดของ micro เอส ดี ครับ โดยในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีตัวเป็น mock up อยู่นะครับคือเป็น mock up mock up เอส ดี card กับ mock up SIM card อยู่เอาให้เรา จะได้ไม่สับสนจะได้ใส่ถูกช่องนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับอันนี้คือมันยังมีซีลพลาสติกที่ผมยังไม่ได้แกะออกครับนี่เห็นครับเป็นชิ้นเนี้ยคือไอ้แผ่นนี้แหละ แผ่นนี้มันจะบอกว่านี่ปุ่ม power นะนี่ปุ่มปรับเสียงอะไรเงี้ยตรงนี้ช่องใส่ เอส ดี card ช่องใส่ SIM card ประมาณนี้นะครับถ้าเราออกไปก็จะไม่มีครับเจอแต่โลโก้หัวเว่ยตรงนี้เท่านั้นนะครับ ตัวบริเวณกล้องนะครับตัวนี้เป็นกล้องความละเอียดแปดล้านแล้วก็ตรงนี้เป็น แอล อี ดี flash นะครับ ส่วนด้านบนตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ สำหรับรูตรงนี้ครับก็เป็นรูไมค์ตัวที่สองครับ เอาไว้ใช้สำหรับตัดเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วก็ช่อง Micro ยู เอส บี ครับ เอาไว้ชาร์จ แล้วก็เอาไว้เสียบสายเพื่อ sync ข้อมูลกับคอมพิวเตอร์สำหรับ Huawei Ascend P หก ครับก็รองรับ สามจี ทุกเครือข่ายครับ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง ใส่ได้ทั้งหมดนะครับเห็นว่าหน้าจอ lock screen มันสีหวานนิดนึงครับ อันนี้คือผมลองสลับธีมครับ เอาธีมที่มีในตัวเครื่องมาลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวลองปลดล็อกเข้าไปดูก่อนอาจจะไปคร่าวๆนิดนึงครับในส่วนของ Home Screen ของ Ascend P หก ว่าเป็นรวมๆของตัว Ascend Mate โดยคือวัยรุ่นใหม่ครับที่ใช้ตัว Emotion ยู ไอ นะครับ เขาจะไม่มีหน้า Home Screen แยกกับ App Drawer คือเขาจับมารวมกันเลย พูดง่ายๆว่า ไม่มี App Drawer ให้กดเข้าไปดูแล้ว แอปทุกตัวที่ลงมาในตัวเครื่องเนี่ยจะถูกวางไว้ที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ต้องมาจัดหมวดหมู่กันเอง แล้วก็ส่วนหน้าจอนี่ก็สามารถวางพวก widget ต่างๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ ลงแอปอะไรเข้าไปก็จะโผล่เข้าไปที่หน้าถัดไปถัดไปคือ add ไปเรื่อยๆเลย ไม่มีการแยก สำหรับตรงนี้ครับ การย้ายตำแหน่งไอคอนหรือว่าการสร้างโฟลเดอร์นี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองมาดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของแอปที่เราติดตั้งไปนะครับ เราก็สามารถจะลากมาชนกันแบบนี้ มันก็จะสร้างเป็นแฟ้มหรือโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เลย และสำหรับส่วนของ widget ครับเหมือนกันครับ แล้วก็แตะค้างที่หน้าจอครับ เลือก widget ขึ้นมาใช้งาน นี่จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เราจะเลือก widget ของแกลเลอรี่ครับ แตะค้างแล้วก็ลากไปวางที่หน้าจอได้นะครับ เนี่ยก็ได้ widget วางที่หน้าจอแล้วนะครับตรงนี้ ส่วนตรงหน้าตรงกลางเนี่ย อันนี้คือ widget พิเศษของหัวเว่ยครับ เขาดีไซน์มาแบบนี้ พอเราแตะปุ๊บจะทำการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาจะมีตัว widget เฉพาะ นะครับ แบบนี้เห็นนะครับ มี widget เฉพาะ มี Contact มี Music Player อะไรให้เราเลือกปรับแต่งลบทิ้งอะไรได้ แต่ว่าเขาจะมีกรอบให้สี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยเป็นกรอบของเขาอยู่แล้วนะครับ คือสามารถเลือกเข้าไปยัดวางได้เลือกสลับได้ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนของ notification bar ด้านบนก็จะมี toggle switch นะครับ เหมือน Android ทั่วๆไป ตอนนี้มีกันแทบทุกยี่ห้อแล้ว เปิดปิดปรับความสว่างหน้าจอ Wi-Fi จี พี เอส Bluetooth ทำได้ทุกอย่างนะครับ จากตรงนี้ ถ้าเกิดว่ายังเรียงไม่ถูกใจเรา อันไหนไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็กดเพิ่มเติมได้ครับ เข้าไปตั้งค่าสลับตำแหน่งกันได้ ส่วนของการตั้งค่านะครับ Emotion ยู ไอ ของทาง Huawei เนี่ยก็จะมีการแบ่งแท็บเป็นแท็บทั่วไปกับแท็บทั้งหมดนะครับ ทั่วไปคือการตั้งค่าแบบ ที่เราน่าจะใช้กันบ่อยนะครับ ผมก็มาดูกันได้ตรงนี้เรื่องของ ความสว่างของหน้าจอ wallpaper ตัวอักษรเล็กใหญ่ครับ ไม่มีฟอนต์ให้เปลี่ยนครับแต่เปลี่ยนขนาดเล็กใหญ่ได้ ระดับเสียงก็ด้วยการล็อกหน้าจอครับหน้าจอ lock screen ก็เลือกสลับได้ แล้วก็ระบบเสียง Dolby Digital Plus ครับ ตัวนี้ก็เลือกเปิดปิดได้ด้วย ส่วนอีกแท็บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติม เช่น ส่วนของการแสดงผลไปดูเนี่ยก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิสีบางคนบอกว่าสีหน้าจอมันเอ่อ จืดไปมันเย็นเกินไปมันออกเป็นโทนสีฟ้าไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ก็สามารถจะปรับได้ครับปรับโทนสีได้ให้มันเข้มขึ้น ส่วนของที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัว Huawei Ascend P หก นี้ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณแปดกิกในตัวเครื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีการลงเกมไปพอสมควรลงแอปไปด้วยนะครับ ก็เหลือพื้นที่บ้างอยู่ประมาณ สามจุดห้าเจ็ด เกิดว่าล้างเครื่องใหม่ๆเลยก็เหลือประมาณ สามจุดแปด ถึง สี่กิกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ เอส ดี card ตรงนี้ก็ผมใส่การ์ดสองกิกเข้าไปนะครับใช้งานได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่วนข้างล่างนี่คือการเชื่อมต่อ ยู เอส บี พูดง่ายๆว่าตัวนี้มันรองรับ ยู เอส บี โอ ที จี ครับผมมาเสียบไอ้ตัว ยู เอส บี on the go เข้าไปครับแล้วก็พวกแฟลชไดรฟ์มาเสียบหรือว่าอะไรมาเสียบก็สามารถจะใช้เป็นตัวอ่านข้อมูลได้ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ความจุอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์ตอนนี้ผมก็ลองทดสอบมาก็ ต่อใส่ซิมการ์ดไว้แล้วก็เปิด Wi-Fi ทิ้งไว้นะครับผมก็เปิดมาใช้บ้างเช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็มีการ standby นิดหน่อยนะครับเล่นเกมบ้างด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ได้เป็นวันๆเหมือนกันวันแรกที่ผมใช้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเอ้ยแบตลดเร็วเหมือนกันแต่พอวันที่สองวันที่สามเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนการใช้งานบนเครือข่าย สามจี นะครับเท่าที่ลองใช้คือออกจากบ้านไปตอนแปดโมงแบตเต็มนะครับก็เชื่อมต่อ สามจี ตลอดเวลาครับก็เล่นแชทบ้างเช็คโซเชียลนิดหน่อยเล่นเกมขำๆฟังเพลงครับก็กลับถึงบ้านเอ่อทุ่มสองทุ่มเนี่ยก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสบายๆอยู่แล้วแต่วันแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราครับแล้วก็ประเด็นสำคัญคือเรื่องของความสว่างหน้าจอด้วยนะครับถ้าเกิดสว่างมากก็จะกินแบตมากหน่อย ส่วนฟีเจอร์เพิ่มเติมครับก็จะมีเรื่องของพวก gesture control ครับนะครับแต่ดูก็จะมีคำอธิบายครับว่า flip คือถ้ามีสายเข้าปุ๊บเราพลิกคว่ำเครื่องลงครับก็จะเป็นการปิดเสียงเรียกเข้า ถ้าเกิดเราเลือกอ่ายกขึ้น พอยกเครื่องมาปุ๊บนะครับในกรณีที่ว่ามันดังอยู่เนี่ยยกเครื่องมาแล้วเนี่ยเสียงริงโทนมันจะเบาลงเพราะเราหยิบขึ้นมาแล้วนะครับ อันที่สามคือเรื่องของการยกโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรออกนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ เปิด contact แล้วก็ยกหูขึ้นมาก็จะเป็นการโทรออกได้เร็วโดยอัตโนมัตินะครับตัว Ascend P หก ก็จะมีเรื่องของ Glove Mode ด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราต้องใส่ถุงมือใช้งานอะไรเงี้ยบางทีจอ capacitive มันใช้งานไม่ได้ครับการที่เราเปิดตัว Glove Mode จะทำให้หน้าจอเนี่ยมันจะเรียกว่า sensitive มากขึ้นใช้ถุงมือก็สามารถจะสัมผัสหน้าจอได้นะครับก็เลือกเปิดปิดได้ ส่วนคร่าวๆของตัว setting ของ Huawei Ascend P หก ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาต่อที่เรื่องของ ธีมครับที่เราพูดไปตอนต้นตอนนี้ก็จะมาดูว่าธีมที่ให้มากับตัวเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ธีมที่มีก็จะมีธีมที่เป็นโทนครึ้มๆหน่อยผู้ชายผู้ชายหน่อยก็จะมีนี่ครับตัวสีดำ Test แล้วก็เป็นสีแบบกาแฟเป็นสีครีมครีมอ่าเป็น pure นะครับที่เหลือก็จะเป็นของผู้หญิงหน่อยเป็น elegant กับคริสตัลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูเป็น อ่า Test นะครับแบบนี้ ปุ๊บ ก็จะเป็นการเปลี่ยนคือทั้งหมดเลยครับไอคอนก็จะเปลี่ยนด้วย wallpaper ทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับแบบนี้ รวมถึงหน้า lock screen ด้วยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนธีมอีกทีนึงเป็น Halo Halo นี่เป็นธีม default ของของตัว Emotion ยู ไอ เลยนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของธีม Halo นะครับ ก็เป็นเรื่องของหน้าจอ Lock Screen ครับ ที่มี option เพิ่มให้ คือจะเป็นการปลดล็อกสี่ทิศทางแบบนี้ครับ ดึงลงปลดล็อกเครื่องไปทางซ้ายเข้ารายการโทร ดึงข้างบนเป็นการปลดล็อกเข้ากล้อง แล้วก็ดึงมาด้านขวาจะเป็นการเข้า เอส เอ็ม เอส นะครับ ข้อเสียของตัวนี้คือ Lock Screen ไอ้ตัวนี้มันปรับไม่ได้ คือดึงมาปุ๊บเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันผมว่าคนมันคงไม่ค่อยใช้แล้วอะถ้าเกิดมันปรับเป็นแบบเป็น ไลน์ เป็น Facebook เออยังโอเคนะครับ แต่นี่คือเขา default มาแล้วแก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของตัว Huawei นะครับผม Emotion ยู ไอ ทุกตัวเนี่ยตอนนี้มีเรื่องของเรียกว่าเป็นโปรไฟล์เออหลายคนอาจจะคุ้นเคยสมัยก่อนที่ว่าเปลี่ยนโปรไฟล์เป็น Silent Mode เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์เป็น Outdoor เออออกข้างนอกเสียงดังขอริงโทนเสียงดังหน่อยเนี่ยก็จะมีตัวโปรไฟล์มาให้ครับ แล้วก็สามารถแตะเลือกได้ เป็นปกติเป็น Sleep เป็นการประชุมนะครับ เป็นภายนอกก็จะมีการปรับตั้งค่าของเสียงริงโทน การเตือนการสั่นต่างกัน เข้าไปตั้งค่าได้นะครับตรงนี้ และอีกฟีเจอร์เด่นนะครับตัวอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการจัดการสิทธิ์ครับเขาจะมีตัว permission control พูดง่ายๆถ้าเกิดว่ามีการลงแอปพลิเคชันอะไรลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแจ้งบอกเราครับนี่ครับ บอกว่าแอปตัวไหนจะมาขอใช้สมุดรายชื่อเรานะ จะมาดูเบอร์โทรศัพท์เราหรือเปล่า แอปตัวไหนจะมาขอดู เอส เอ็ม เอส ข้อความคุณหรือเปล่า อย่างที่เป็นข่าวตอนนี้เห็นไหมครับ เรื่องของการเอ่อแอปปลอมแอปเถื่อนของธนาคารที่เข้ามาดู เอส เอ็ม เอส ของเรา แล้วก็มาดักจับข้อความนะครับ รับส่งรับส่งเองอัตโนมัติ แล้วก็ไปแอปโอนเงินครับ ทุกครั้งที่มีแอปตัวไหนเปิดมา มันจะมีการโชว์ก่อนเลยครับ ด้านบนขึ้นมาตรง notification bar ว่าแอปตัวนี้จะขอสิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้นะ เราสามารถกดเลือกจะยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับ ผมจะลองกดเข้าไปดูครับว่าไอตัว push message เนี่ยมีแอปไหนอยู่บ้าง อ่า เห็นไหมครับ มี AnTuTu จะขอดึงขอใช้สิทธิ์การ push ข้อมูลเข้ามาที่เครื่องเรา ผมก็เลือกปิดไป เผื่อมันยิงโฆษณาหรืออะไรมา ผมก็ปิดไปก่อนแล้วกัน แต่ Google Map เนี่ยคงจะเป็นเรื่องของการชี้ตำแหน่งหรือการระบุตำแหน่งนี่คือว่าโอเค ผมก็ยอมให้เขาเปิดให้ push service ข้อมูลเข้ามาได้นะครับสำหรับระบบตัวเครื่องของ Ascend P หก แล้วก็ Emotion ยู ไอ หนึ่งจุดหก นี่คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของ performance กันต่อดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของการเปิดเว็บและก็การเล่นเกมนะครับ อย่างสำหรับตอนนี้ก็หน้าเว็บโหลดเสร็จแล้วครับ มาลองดูครับว่าการใช้งานเว็บเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลื่นไหลใช้ได้นะครับปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดซูมเข้าออกนะครับปึ๊บนี่ครับชึบแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดไทยที่ Huawei ให้มาเนี่ยผมว่ามันก็โอเคครับ คือ กดง่ายพิมพ์ง่ายครับ แม่นด้วยนะครับ แม่นกว่าคีย์บอร์ด Android หลายๆตัวเลยทีเดียวครับตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าอยากใช้ภาษาใหม่เพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็แตะลูกข้างบนตรงนี้ได้ครับ สามารถจะเลือกเพิ่มเติมได้เลยจากตรงนี้ ครับ Huawei Ascend P หก นี้ก็มาพร้อมกับกล้องถ่ายภาพความละเอียด แปด ล้านนะครับ แล้วก็โหมดการถ่ายภาพต่างๆนี่ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน หก โหมดนะครับโหมดปกติครับเป็น Single Shot มีโหมดอัจฉริยะ นี่ก็เป็นโหมดใช้คือเป็นการเลือกซีนอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราไปถ่าย landscape ไปถ่ายแบบวิวทัศน์ก็จะกลายเป็น landscape mode ไปถ่ายคนก็จะกลายเป็นเป็นเอ่อ portrait หรือ beauty mode แต่ว่าจุดเด่นอีกตัวหนึ่งครับคือเรื่องของตัวอ่าตัว smart มีการปรับเป็นโหมด เอช ดี อาร์ ให้ด้วย ถ้าเกิดเราไปถ่ายแบบย้อนแสงถ่ายชายหาดถ่ายแบบในที่ร่มพุ่มไม้สูงๆอะไรเงี้ยครับแล้วแสงมันลอดเข้ามาเนี่ย มันจะปรับเป็น auto เอช ดี อาร์ Mode ให้โดยอัตโนมัติทำให้เราถ่ายภาพที่ว่าเก็บรายละเอียดของที่มืดแล้วก็ที่สว่างไปพร้อมๆกัน แล้วก็มี Beauty Mode นะ Beauty Mode ก็จะมีสเกลครับว่าจะเลือก เอ่อความเนียนของหน้าตาความอะไรเงี้ยมากน้อยแค่ไหนจากศูนย์ถึงสิบแล้วก็เลื่อนได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมี เอช ดี อาร์ Mode ที่เลือกเปิดเองได้มี Panorama แล้วมี Effect นะครับ Effect ก็เป็นเรื่องของสีภาพครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสี monotone สีแบบ เป็นภาพแบบสมัยเก่า มี negative นะครับ เป็น vintage โทนสีเย็นโทนสีร้อนไป นี่ครับ แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ ตรงนี้ อ่าก็จะมีเรื่องของ object tracking คือถ้าเกิดเราไปแตะให้มันโฟกัสตรงไหนแล้วมีการเคลื่อนไหวไปมาเนี่ย หรือว่าขยับกล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกโฟกัสที่ ตัว object หรือว่าตัวสิ่งของชิ้นนั้นๆนะครับอาจจะเป็นคนหรือจะเป็นต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็น object tracking แล้วก็มีเรื่องของ smart shutter มี touch to focus แล้วก็ touch to capture แล้วก็เลือกแตะคือแตะโฟกัสปุ๊บมันถ่ายให้เลยนี่คือ touch to capture นะครับ ในส่วนการถ่ายภาพของตัว Ascend P หก นะครับ ก็จะต้องมีการโฟกัสภาพก่อนอย่างเช่นเราแตะปุ๊บโฟกัสมาโฟกัสปุ๊บกดแล้วถ่ายเลย คือมันเซฟเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าภาพยังไม่ได้โฟกัสแบบอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมจะลองถ่าย ปุ๊บกดปุ๊บ อ่า จะมีการโฟกัสก่อนแล้วก็ถ่ายให้นะครับ ส่วนแกลเลอรี่ภาพถ่ายครับ ก็มันเป็น Android สี่จุดสอง แล้ว สามารถจะดึงแบบนี้ได้ครับ ดึงด้านขวามาดูได้เลยนะครับ ส่วนโหมดวิดีโอนะครับเราก็ใช้วิธีการสลับปุ่มด้านนี้ครับ แล้วก็ปรับตั้งค่าวิดีโอได้ โดยโหมดวิดีโอนี่ก็สามารถจะเลือกให้การมีการถ่ายแบบ Object Tracking ได้นะครับ คือตามวัตถุให้เราถ่ายลูกถ่ายหลานถ่ายสัตว์เลี้ยง เวลาวิ่งไปไหนก็จะได้โฟกัสอยู่ที่ลูกเราถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ แล้วก็ระบบการสั่นของการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ส่วนคุณภาพของวิดีโอนะครับ อ่า ตรงนี้ เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ก็ได้ แล้วก็การอัดเสียงก็เป็นอัดแบบสเตอริโอด้วย คือใช้ไมค์ครับสองตัวด้านบนตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ อัดคู่กันเลยเป็นเสียงสเตอริโอ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับก็มีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เวลาใช้งานกล้องหน้าปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโหมด Beauty นะครับโหมดการถ่ายภาพคนให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วสำหรับคนที่ไม่ถนัดนะครับว่าเอ้ยต้องมาแตะปุ่มที่กล้องตรงนี้หรือเปล่ามันถ่ายลำบากถ้าเกิดว่าถือมือเดียวถ่ายตัวเองแบบเนี้ยมันถ่ายง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ตัว Ascend P6 เนี่ยสามารถ จะกดปุ่มนะครับ ปุ่มไหนก็ได้ครับ ปุ่มปรับเสียงครับ ไม่เพิ่มเสียงก็ลดเสียงก็ได้ กดปุ๊บมันโฟกัสแล้วก็ถ่ายให้เลยแบบนี้ครับ กดปุ๊บถ่ายเลยนะครับ แล้วก็ใช้กับกล้องหน้าด้วย ส่วนการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมมีเกมตัวนี้ครับ Dark Avenger นี่ก็เป็นเกมเดินตะลุยครับคล้ายๆ Diablo แล้วก็ผมคิดว่ามันก็ มีการทดสอบกราฟิกพอสมควรเลยในเกม เพราะมันมีทั้งเงา มีทั้งแสง มีทั้งไฟ แล้วก็สัตว์ประหลาดชอบออกมาทีละหลายตัวนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบการ render object หลายอย่างในตัวเกมด้วยนะครับ ในครั้งเดียวไปเลย เปิดเสียงลำโพงให้สุดเลยนะครับตอนนี้ ต่อมาเราจะทำ test ในส่วนของตัว Quadrant Standard กับ Multi-Touch Test ด้วยนะครับ Multi-Touch นี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวนี้มันก็นะครับสิบจุดสบายๆครับสำหรับตัว Multi-Touch ของ Ascend P หก สำหรับผลคะแนน Quadrant Standard ครับ Ascend P หก นี่ออกมาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับตรงนี้ และนั่นนะครับคือทั้งหมดของการรีวิว Huawei Ascend P หก ในวันนี้นะครับสำหรับตัว P หก นี่อย่างที่บอกครับ ตัวสเปคนี่เป็น Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู นี่เป็นของหัวเว่ยทำเองนะครับ เป็นเป็น เค สาม วี สอง หรือว่า เค สาม วี สอง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเช็คในส่วนของ Recent App ดูเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยครับเปิดเครื่องบูตมาเนี่ยถ้าไม่เปิดแอปอะไรเลยแรมใช้ประมาณแค่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมกเท่านั้นไม่เกินนะครับ แล้วก็เหลือเมมว่างอยู่ประมาณกิกกว่าๆและแน่นอนครับว่าจุดขายของเขาคือเรื่องของความบางนะครับผมความบางของตัวเครื่อง แล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้านราคาเปิดตัวของ Ascend P หก นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รองรับ สามจี ทุกเครือข่าย แล้วก็มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ สำหรับวันนี้ครับทีมงาน DroidSans ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ